ไงดีล่ะ
วันนี้มาร่วมงานกันนะคะ
อ๋อ
นำก่อนเลยลูก
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะคะ ที่ Snow White กำลังจะมี Live Action นะคะ ก็เป็นอะไรที่เชื่อว่าทุกๆคนรอคอยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็ดูได้ทุกเพศทุกวัยด้วยค่ะ
เป็นไงบ้างรู้สึกวันนี้ได้มา
ก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะที่การ์ตูนในวัยเด็กจะถูกนำมาทำเป็นภาพยนตร์ แล้วก็ที่สำคัญคือได้เสียงพากย์เป็นพี่โบเมลดา แล้วก็พี่นัทมีเรียอีกด้วย
ต้องค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามแล้วกันความทรงจำถ้าพูดถึงสโนไวท์ เอาเด็กผู้หญิงก่อนเป็นยังไงบ้าง
กระจกวิเศษ จงบอกข้าเถอะ รางวัลที่หนึ่ง อะไรทำนองนั้น จริงๆ กระจกวิเศษจะบอกข้าเถอะใครงามเลิศในปัตตภี
ทำให้รู้เลยว่าน้ำตาลจำสโนไวท์ไม่ได้
ก็คือเป็นอะไรที่ความทรงจำวัยเด็กเนาะแบบว่า ใครงามเลิศอะในปัตตภี
แล้วตอบเองไหมคะ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิตอบเองไม่ต้องรอให้กระจกตอบ feel นะยังไงคะโจพูดไปเลยโจพูดไปเลยค่ะ
ไม่มีอะไรครับ แค่บอกว่าเห็นด้วยกับกระจกทุกอย่าง
โอเค
ฝั่งนี้ถ้าพูดถึงสโนไวท์เป็นไงบ้างน้องสองคน
เป็นยังไงบ้างคะสโนไวท์
อ๋อ <laughs> ก็เป็นเรื่องที่อยากติดตามค่ะ เป็นครั้งแรกของ Live Action ด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออน่าสนใจค่ะ แล้วก็ยิ่งมีพากย์ไทยด้วยยิ่งพี่โบกับพี่นัทมีเรียมาพากย์ให้ก็ยิ่งอยากฟังมากเลยค่ะที่แอบได้ฟังไปแล้วตอนที่มีเดินแบบก็ เพราะมากเลยค่ะ
กันนะคะก็รอไปฟังเสียงพากย์ฟังเพลงพี่โบกับพี่นัท ตื่นเต้นมากๆอยากดูความอลังการ
ขยับเอาฟอนบุ๊กก่อน ขยับยังไงขยับได้ไหม
ลองตะโกน
ขยับไม่ได้ลองตะโกนเลยลูก
เอาบุ๊ก
ขยับไม่ได้
ไม่ความทรงจำกับสโนไวท์ของเรา
พูดเสียงดัง
บ้างผู้ชายอย่างเรารู้จักสโนไวท์ชอบอะไรในสโนไวท์
อ๋อ ก็จริงๆชอบทุกอย่างชอบเพลงเด็กๆเราก็ดูดิสนีย์อยู่แล้วก็รู้สึกได้ย้อนวัยเด็กดี ใช่เพราะว่าจะพาหลานมาดูดิสนีย์
ละลานเลยเหรอ
หลานตัวเองมาดูก็บอก
อ้าวเหรอเอาดูเองด้วย
รอบเลยเพราะ
คนเก่ง เก่งจังเลยตัวแค่นี้
ครับผม
อาบุ๊กถ้าพูดถึงสโนไวท์บุ๊กนึกถึงอะไร
โอ้ยจริงๆบุ๊กว่าคนที่เกิดยุคเดียวกันนะครับ 90 รู้จักสโนไวท์อยู่แล้วใช่ไม่ว่าจะเกิดยุคไหนก็รู้จักแหละใช่แล้วเป็นการ์ตูนที่แบบเป็นตำนานอยู่แล้วแบบเขามาทำ live action ก็แบบ ก็รอมานานมาก ก็20 นี้ก็ได้ดูแล้วครับ
ถ้าพี่ถามว่าบุ๊กถ้าอยากให้บุ๊กเล่นสโนไวท์บุ๊กอยากเป็นตัวไหน
บุ๊กเป็นนก
เครียดสุดแล้วนะ
มีนกด้วยนะ
ใช่มันคุย
เป็นนกดีกว่า ใช่ ไม่ต้องยุ่งกับใครฟังเรื่องชาวบ้านอย่างเดียว
ดูหน้าเพื่อนก่อนดูหน้าฟอสก่อน เป็นไงเพื่อนเป็นนกเราเป็นอะไร
ผมเป็นแอปเปิ้ล
ทำไมอ่ะ อยากโดนกินหรือว่า
ยาพิษครับ
อยากอาจจะปิดอ่ะ
เอามา จูมาร์ค พูดถึงสโนไวท์ยังไงเราอยากเป็นตัวไหน
ผมอยากเป็นรองเท้าแก้วไม่ใช่
อะไรนะ
คนละเรื่องหยอกหยอกครับ อยากเป็นเหรอ อ่ะอยากเป็น
กระจกอ่ะบอกเขาไป
อะไรอ่ะ
เปล่าแกล้ง
แกล้งเหรอแค่นั้นเลย
เป็นหนอนไหมล่ะ เพราะว่านี่เป็นแอปเปิลละ
ไม่แต่แอปเปิลมันยังไม่เน่ามันก็เลยไม่มีหนอน
อ๋อโอเค
เป็นกระจกพิเศษแล้วกันครับ คนจะได้เข้ามาอยากถามเราเยอะๆเราจะได้บอกความจริงเข้าไป
น้ำตาลลองถาม
กระจกพิเศษ
ไม่ใช่
มาร์ค มาร์คอยากเป็นตัวอะไรในเรื่อง
อยากเป็นตัวอะไรเหรอ จริงๆก็อยากเป็นแม่มดเหมือนกัน
โอ้ย
จะได้ส่องกระจกพิเศษทุกวัน
ไปทางนั้นซะแล้ว
อ่ะแล้วถ้าพี่มาร์คเป็นกระจกพี่มาร์คลองมองหน้าดิว่าพี่มาร์คจะถามอะไรกระจก
อ่ะดูนี่นะน้ำตาล
อ่ะดู ดูมือสิอ่ะ
มาถึงไงนะเขาเป็นกระจกใช่ไหม
เป็นแม่มด
ถามกระจกพิเศษ
ครับกระจกพิเศษ
ชอบฉันไหม
ชอบเฮ้ย
เออยังไงนะคะ
พี่มาร์คพี่ลองทุบกระจกดูไหมพี่
เดี๋ยวมันจะแตก
หนูรอคำตอบคนนี้ดีกว่า
คาดหวังอ่ะดิว
อยากเป็นอะไรในสโน
อยากเป็นอะไรคะพี่ดิว
คนแคะ
มันเหลือแต่คนแคร์ป่ะ
เป็นอะไรนะ
คนเหมืองคนเหมือง
มันเหลือแต่คนแคร์ป่ะ
เออคนเหมือง แต่ไม่น่าได้นะ miscast นิดนึงเพราะว่าสูงที่สุด
มันมีกระรอก
เจ้าชายไง
เจ้าชายจะได้จุมพี
เออเจ้าชาย
ระหว่างเจ้าชาย เจ้าชายกระรอกคนแคะอยากเป็นอะไร
สโนไวท์มีเจ้าชายด้วยเหรอ มี
อ๋อมันมีทุกเรื่องใช่ไหม
ส่วนใหญ่
โอเคครับ
อยากเป็นเจ้าชายไหม
เออยังไม่อยาก
อ่ะเป็นอะไรนะ
ยังไม่อยากเป็นเจ้าชาย
อ่ะเป็นอะไรอ่ะเหลือกระรอกกับคนแคะแล้ว
กระรอกแล้วกัน
ไหนกระรอกลองสื่อสารกับนกกระรอกลองคุยกับนก
นกอะนกอยู่ฝั่งนู้นแล้วลูกนกอยู่ฝั่งนู้น
ลองดูสิ
อันนี้แหละวิธีการสื่อสาร
มาแล้ว
เอาล่ะ
มันหมดแล้วมันเหลืออะไรแล้ว
เหลืออะไรบ้าง
เหลือคนแคะอีก
ไม่แต่ว่าสโนไวท์เขาบอก
สโนไวท์ยังไม่ออกปะ ไม่ถามเป็นข้อมูลถามเป็นข้อมูลอูดีกว่าอูอยากเป็นอะไร
ไม่ของพี่เอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไปทางนั้นแล้ว
เป็นอะไรดี มันเหลืออะไรบ้างนะ
อันนี้มันจะเป็นสโนไวท์
จะเป็นสโนไวท์
มันเหลือม้าที่สโนไวท์ต้องขี่
จะเป็นให้ได้
จะเป็นให้ได้เลยอะไรเนี่ย เป็นอะไรอันนั้นเหลือแค่คนแคร์แล้วเราก็ต้องเป็นคนแคร์แล้วกัน
ไม่ใช่เหลือเจ้าชายดิวไม่เป็นไงตอนนี้
ไม่ถ้าพี่ไม่อยากถ้าพี่เป็นสโนไวท์ผมไม่อยากเป็นเจ้าชายไง
เอ้า น้ำตาลคิดว่าไงมันเรามาคนละเรื่องหรือเรื่องเดียวกัน
ก็วันที่ 20 มีนาคมนี้ เราจะได้ดูพร้อมกัน
ใช่ครับ
ใครอยากเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน วันที่ 20 มีนาคมนี้นะคะ ทุกโรงภาพยนตร์บอกเลยว่าภาพแสงสีเสียงจัดหนักจัดเต็มนะคะดิสนีย์นะคะเขาขนมาทั้งโอ้โห Snow White Live Action รอติดตามค่ะ
ครับ